คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
นี่ครับประชาชนก็ทวงถามอุ๊งอิ๊งอะนะว่าที่อุ๊งอิ๊งบอกว่าอะไรนะประชาชนมีศักดิ์ศรีอยู่ดีกินดี <laughs> เป็นไงครับตอนนี้เงียบคลิป <laughs> นะประชาชนมีศักดิ์ศรีนะครับประชาชนจะอยู่ดีกินดีเนี่ยตอนนี้เงียบกริบเลยนะแม่ค้าโพสต์โพสต์คลิปเลยนะครับว่าร้านของเธอเนี่ยเงียบกริบเลยนะไม่เห็นจะอยู่ดีกินดีเลย <laughs> ไหนล่ะ ไหนเนาะคำสัญญาที่พูดไว้ไหนเนาะนะเลือกเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐีเนี่ยนะครับ เออ นะสงสารพ่อค้าแม่ค้าจริงๆนะครับ ต้องมารับชะตากรรมต้องมา เออ นะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้นะเลือกลุงตู่แต่แรกก็จบแล้วเถอะไปหลงฟังคำไปหลงคำอุ้งอิงมัน นะฮะ เออ เลือกลุงตู่อยู่ดีๆไม่ชอบนะครับชอบอยู่ดีกินดีเป็นไงล่ะตอนนี้ เงียบกิ๊บเลย นะฮะ ไอคนอยู่ดีกินดีนู่นน่ะพ่อมันชั้นสิบสี่นู่นน่ะ อยู่ดีกินดีอยู่คนเดียวนั่นน่ะ นะ ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว นะครับ เออออกมารับออกมารับผิดชอบไหมถามว่าไอ้คนพวกนี้มีความรับผิดชอบไหมไม่มีหรอกครับคำพูดมันมา มันพูดอะไรแต่อย่างมันไม่มีความรับผิดชอบอะไรมันก็พลิกไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอะนะ อย่างไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยบอกแจกทุนหน้าแจกทุนหน้าได้ทุกคนได้ทุกคนพอไปมาจำกัดเงินนะครับไม่มีคนรายได้ เจ็ดหมื่น บาทไม่ได้นะครับคนรายได้ห้า มีเงินฝากห้าแสนบาทไม่ได้นะครับมีมีนั่นนู่นนี่ไม่ได้นะครับ ไม่มีใครได้สักคนเนี่ยพรบฉุกพรบเงินกู้นี่ก็จะไม่ผ่านหรอก นะ ปรากฏไม่มีใครได้หรอกแล้วพอเดี๋ยวไม่ได้แล้วก็โทษนั่นโทษนี่โอ้ สภาไม่ผ่านได้ทำไงอ่ะผมก็ไม่รู้ทำไงใช่ไหม อืม นะ เออเงินดิจิตอลสรุปว่าไม่ได้สักคนหรอกนะครับ นะกดเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็อะไร นะครับเดี๋ยวก็อายุสิบหกปีเดี๋ยวก็ต้องไปใช้ในอำเภอเดี๋ยวก็ต้องใช้ในระบบภาษีเงินดิจิตอลโอ้อะไรก็ไม่รู้ เออ นะ อย่าเพิ่งไปหวังกับเงินดิจิตอลเลยครับเอาตรงนี้ก่อน เอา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 แค่ตรงเนี้ยเอาแค่ร้านค้าเงียบเนี่ย นะ จะรับผิดชอบยังไงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะไอตอนหาเสียงโอ้ยแห่กันไปหน้าเวทีเย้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  นะครับโอ้ยแห่กันไปแบบโอ้ย นะไปเชียร์กันโอ้อุ๊งอิ๊งเพื่อไทยเราไว้ใจเพื่อไทยนี่แหละที่จะทำให้ เอ่อ เพื่อไทยเศรษฐกิจดีประเทศไทยเศรษฐกิจดีไอ้นะก็มีการทำคลิปกันอยู่ เป็นรูปทักษิณเป็นรูปอะไรอยู่นั่นน่ะนะเศรษฐกิจดีไหมล่ะเศรษฐกิจนอนชั้นสิบสี่สบายอ่ะอ๋อเศรษฐกิจดีอ๋อชั้นสิบสี่นอนสบายแล้ว เนี่ยคนก็ยังคนก็ยังไปหลงคนก็ยังไปอันนี้อยู่ ปัจจุบันคนก็ยังหลงอยู่นะมีกลุ่มเสื้อแดงมีกลุ่มอะไรไปไปร้องนะ คนจนมีสิทธิ์ไหม <laughs> มีกลุ่มนะจัดตั้งมานะคนเสื้อแดงอ่ะนะแล้วก็ไปคนจนมีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มีจะได้หนึ่งหมื่นไหมคะเนี่ยไปเรียกร้องรวมตัวกันอยู่หน้าเพื่อไทยนั่นนะ เออ นะครับโอ้ย นะน่าเวทนาน่าสงสาร นะ เออไปหลอกคนหลอกเข้าไปทั่วนะครับ นะแม่ค้ายังบอกเลยเศรษฐานี่มันสิบแปดมงกุฎหรือเปล่าวะ นะสับไปสับมาสับขาหลอกสับสับแล้วสับอีก นะครับอืมเป็นไงล่ะ นะ เอออยู่ดีกินดีเศรษฐกิจมีศักดิ์มีสีเอ้ยคุณน่ะมีศักดิ์มีสีพุ่นน่ะ <laughs> ไม่เหลือศักดิ์ศรีแล้วตอนนี้นะ นะศักดิ์ศรีก็ไม่มีจะกินก็ไม่มีเลยตอนนี้ นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ